มาได้เวลาแล้วครับ เปิดกล่องทอง เป็นบัตรรูปแบบใหม่นะครับ ยี่สิบห้ากล่อง เริ่มกันเลย สิบแรก โอ้โห โคตรกากอันเนี้ย บอกเลย อ้าว ได้เสื้อด้วย โอเค กากเหมือนกันซะเนี่ย ได้สองชิ้นนะครับ เป็นการันตีหนึ่งอัน อีกอันหนึ่ง หมวกซานต้า เรนเดียร์เทรนเนอร์ นี่ก็กากเหมือนกันครับ อ้าว สี่เจ็ด สี่สิบ ยู ซี มาเหลืออีกห้ากล่องนะครับ ไป โอ้โห สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ได้เรือว่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชม เอาว่า แคปรูปแป๊บ นี่เรือ เปลี่ยนซะเลย โอ้โห <laughs> ดูหน้ามันสิ น่ารัก ก็ได้เสื้อตัวนี้นะครับ ก็ได้ เขากวางเรนเดียร์ กับหมวกซานต้าสีดำ รองเท้าด้วย โอ้โห มาแล้วครับตัวที่สอง จริงๆอยากได้ชุดเนี้ย ชุดยูกะตะกิโมโน ชุดอะไรวะ Snowflake Fairy Set เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้ากล่อง หมวกสาม โอ้ วี เอส เอส ไปอีกห้ากล่อง สอง สาม สี่ มาลุ้นกัน หมวกสาม <laughs> ได้หมวกสามสองอันอะไรของมันวะ ดูหมวกกันก่อนนะครับ ได้หมวก นี่ <laughs> โยงสายไฟแล้วก็หมวกเพนกวินน่ารัก เอาหมวกใหม่เลยแล้วกัน แว่นตาเด๋อๆมาสองอันครับ ไม่ใช้ เสื้อใหม่ โอ้กางเกงซ้ำ อ่า แล้วก็ วี เอส เอส นะครับ เปลี่ยนเลย อ่ะ ตัวที่สามนะครับ ดูว่าจะได้ชุดนี้หรือเปล่า โอ้ มีสามสิบห้าเองเหรอ โอ้โห หมวกนี่แล้วโคตรกาก หมวกนี้ก็กาก อ๋อ ได้เสื้อ เอากากอีก อีกห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันสุดท้ายชอบ โอ้โห เหมือนไอตัวเมื่อกี้เลย <laughs> สองหมวก สรุปโดยรวมนะครับ ได้เสื้อนี้มา เสื้อเซ็กซี่ โอ้ยดู อื้อหือ เฮ้ย ได้หมวกใหม่เพนกวินเหมือนเดิม อืม อ่า แล้วตัวที่สี่นะครับ ตัวสุดท้าย ตัวนี้น่าจะเปิดแค่ห้ากล่องพอ เพราะว่ามีแค่ยี่สิบสี่นะ เปิดไม่ถึง มีไม่ถึง ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ พระเจ้า โอเค เออ ยังไม่ได้แลกไอ้นี่เนี่ย มันเท่าไหร่เนี่ย พันสองเหรอ เดี๋ยวไปเปิดต่อเลย ก็มาแลกอันนี้นะครับ อ่ากลายเป็นว่าเปิดพอดี โอเค เอาให้ยี่สิบห้าเลย โอ้โห มาวะจ้ะ โอ้โห กระเป๋าสามน่ารัก โอเค ได้กระเป๋ามานับ เปลี่ยนซะเลย ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย